โครงการบ้านปลูกรักครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2558 ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมกองบังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี สมาคมแม่บ้านทหารบกในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายภาณุรังษี กำหนดจัดกิจกรรมโครงการบ้านปลูกรักครั้งที่ 2 โดยมีคุณวยุรี ขันสุวรรณ ประธานชมรมแม่บ้านทหารบกสาขาจังหวัดทหารบกราชบุรีเป็นประธาน ในการจัดกิจกรรมโครงการบ้านปลูกรักครั้งที่ 2 ร่วมกับหน่วยงานทหารในพื้นที่ จัดกิจกรรมเพื่อเป็นการสันทนาการให้ความรู้กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษของบุตรกำลังพลที่สังกัดหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดราชบุรี และเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีความต้องการพิเศษของกำลังพลมีความกล้าแสดงออกมากขึ้น
ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานกับเด็ก ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญและสนใจเขาเปรียบเสมือนเขาได้มีวันเด็กปีละหลายๆ อารีพร พัฒนวงศ์ อดีต อาจารย์พิเศษให้แก่ศูนย์ฝึก และยังได้รับเกียรติจากอาจารย์ปริศนา วิทยาการ วิทยาลัยเทคนิคจะสำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี ดิฉันขอขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่าน ที่กรุณาสละเวลามาแบ่งปันประสบการณ์ ขอบคุณผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายภาณุรังษีและทีมงานช่วยเป็นศูนย์กลางในการติดต่อประสานงาน ขอบคุณคณะแม่บ้านและหน่วยงานที่เป็นกำลังสำคัญในการดูแลเด็ก พิเศษและที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีกำลังใจเข้มแข็งในการเลี้ยงดูบุตรและพาบุตรมาร่วมงานใน
ในช่วงแรกนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการถือว่าเป็นการพูดก็คือเป็นแม่สู้ชีวิตลูกผู้พิการภาคกลางในงานวันมหิดลวันแม่ปีพุทธศักราช 2547
สวัสดีค่ะ หนูจ๋าสวัสดีลูก เรานะคะ แล้วก็จัดโครงการปลูกบ้านปลูกรักขึ้นมา แล้วก็เล็งเห็นความสำคัญว่าต้องมีสิ่งดีๆให้คุณพ่อคุณแม่ นะคะ เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็ไปตามหาผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อน ขออนุญาตบอกว่าเป็นรุ่นพี่นะคะ เป็นรุ่นพี่ เพราะว่าน้องปรางนะคะ ตอนนี้อายุ 25 ปีแล้ว น้องปรางขาลุกขึ้นยืนมาสวัสดีทุกคนก่อนลูก น้องปรางนี่อายุ 25 ปีนะคะ ดาวน์ซินโดรม เอา ฉะนั้นขออนุญาตบอกทุกคนในห้องนี้ว่าขอเป็นรุ่นพี่นะคะ ซึ่งได้ประสบมา เสร็จแล้วทางสามีเราก็เป็นเด็กที่เรียนเก่ง สามีเป็นคนร้อยเอ็ด อาจารย์ปริศนาเป็นคนศรีเกต แต่มาปี 7 ปีเอง เขาก็จากเราไป